ปัญหาที่นักคณิตศาสตร์ยังแก้ไม่ได้มาเกือบ 60 ปี คือปัญหาเรื่องการย้ายโซฟาในบ้าน มาดูนะครับว่าเป็นเพราะอะไร ในปี 1966 นักคณิตศาสตร์ลีโอโมเซอร์ได้ถามว่าถ้าเรามีทางเดินที่เป็นมุมฉากแบบนี้ โซฟาที่ใหญ่ที่สุดที่เราสามารถผลักผ่านมุมฉากอันนี้ไปได้ มีขนาดเท่าไหร่ ถ้าเราคิดเร็วๆคำตอบแรกที่เราคิดก็อาจจะเป็นครึ่งวงกลม เพราะว่าตอนที่ครึ่งวงกลมมาถึงจุดนี้แล้ว เรารู้ว่าฝั่งนี้จะสามารถหมุนได้พอดี เพราะมันเป็นครึ่งวงกลม และหลังจากที่ฝั่งนี้หมุนผ่านไปแล้ว เราก็รู้ว่าฝั่งนี้ก็จะหมุนได้เช่นกัน แต่ว่าคำตอบนี้ไม่ใช่โซฟาที่ใหญ่ที่สุดที่เป็นไปได้ มีนักคณิตศาสตร์คนหนึ่งก็เลยคิดต่อว่าแทนที่จะใช้ครึ่งวงกลม งั้นเราเอาครึ่งวงกลมอันนี้ไปแบ่งครึ่ง แล้วก็เพิ่มส่วนตรงกลาง ซึ่งถ้าทำแบบนี้ทางข้างขวาและข้างซ้ายจะสามารถหมุนได้เหมือนเดิม แต่ว่าเราจะมีพื้นที่ตรงกลางเพิ่มขึ้นมา ซึ่งแน่นอนโซฟานี้ก็ต้องมีพื้นที่ที่ใหญ่กว่าครึ่งวงกลม ไอเดียนี้เข้าใจง่ายและก็ make sense แต่ว่ามันยังไม่ใช่คำตอบที่ใหญ่ที่สุด โซฟาที่ใหญ่ที่สุดที่เรารู้ตอนนี้มาจากโจเซฟเกอร์เวอร์ซึ่งคือรูปร่างนี้ ซึ่งเกอร์เวอร์คิดว่ารูปร่างนี้น่าจะเป็นโซฟาที่ใหญ่ที่สุดที่เป็นไปได้ โซฟานี้อาจจะดูเหมือนเดิมนะครับ แต่จริงๆแล้วมันประกอบไปด้วยทั้งหมด 18 โค้ง ถ้าเราใช้รูปร่างนี้พื้นที่ของเราจะเพิ่มจาก 2.2074 ไปที่ 2.2195 แทน ซึ่งก็ถือว่าพื้นที่ของมันได้เพิ่มไป 0.01 เหตุผลที่เขาคิดว่าโซฟานี้เป็นโซฟาที่ใหญ่ที่สุดที่เป็นไปได้ ก็เพราะว่าเขาได้พิสูจน์ว่าถ้าเราเลือกจุดไหนก็ตามในโซฟานี้ และพยายามดึงมันออกเพื่อเพิ่มพื้นที่ของเรา เราจะไม่สามารถทำอย่างนี้ได้ โดยที่โซฟานี้ยังสามารถผ่านโค้งได้อยู่สำหรับคนทั่วไปเราก็อาจจะคิดว่าถ้าเราพิสูจน์อะไรแบบนี้ได้แล้ว มันก็น่าจะเป็นอันที่ใหญ่ที่สุดที่เป็นไปได้ แต่สำหรับนักคณิตศาสตร์แค่นี้ยังไม่พอ เพราะเขาไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าวิธีการผ่านโค้งแบบนี้คือวิธีที่ดีที่สุด ล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายนนี้เอง มีนักคณิตศาสตร์อีกคนหนึ่งที่เขียน paper ออกมาว่าโซฟานี้คือโซฟาที่ดีที่สุดจริงๆ แต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้ว paper ของเขาจะถูกหรือเปล่า